เดี๋ยวจะตอบคำถามนี้นะครับ ช่วยบอกสินค้าหน่อยให้ขายได้วันละ1,000 บาท เดี๋ยวคลิปนี้จะขอตอบอาจจะยาวนิดนึงนะครับ จะตอบให้ละเอียดเลย แต่ก่อนที่ผมจะไปตอบนะครับ ผมจะให้ดูลูกศิษย์ของผมก่อนนะที่เขาขายนะครับ ได้นะครับภายใน 90 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ขายไปจริงๆเนี่ยเขาขายได้ประมาณ 2,000 กว่าเหรียญนะครับเผอิญก่อนหน้าที่เขาจะส่งการบ้านผมเนี่ยเขาถอนเงินออกไปแล้วประมาณ 600 กว่าเหรียญ ก็เหลือตอนนี้เหลือประมาณ 1,800 เหรียญนะครับ ก็ ผมสรุปรวมนะครับ ก็ประมาณ 2,000 กว่าเหรียญนะประมาณ 2,500 ประมาณนี้นะอ่ะประมาณนี้แล้วกัน นะครับเนี่ยมันทำได้ไหมมันทำได้นะทุกคนถ้าเกิดว่าเราอยากหาเงินวันละ 500ถึง1,000 บาท วันนี้คุณอาจจะเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายสักวันละ 500 บาทก็ได้ เอาที่เป็นกำไรนะครับ เนาะผมลืมบอกไปเมื่อกี้ว่าถ้า 1,800 เหรียญ2,000 เหรียญเนี่ยก็อยู่ประมาณ 50,000ถึง60,000 บาทใช่ไหมครับหาเงินภายใน 3 เดือนแล้ว ลูกศิษย์คนนี้ก็เกษียณแล้วด้วยนะครับเพิ่งเกษียณมาแล้วก็เพิ่งมาเรียนทำ eBay กับผมเนี่ยประมาณสักน่าจะเป็นปีแล้วครับเป็นปีแล้วเพราะเขาเรียนตั้งแต่ต้นปีเหมือนกัน นะครับต้นปีก่อนแต่เป็นปีที่แล้วนะ น่าจะไม่ถึงปีหรือถึงปีประมาณนี้ผมจำได้ว่าเขามาจะน่าจะมาประมาณ มกราหรือกุมภาอะไรสักอย่างเนี่ย นะครับที่เขามาเริ่มเรียนนะ ก็เนี่ยครับนะเหมือนที่ผมบอกเลยนะครับว่าการที่เราจะหาเงินวันละ 500ถึง1,000 บาทเนี่ย นะครับ เราเนี่ย จะต้องมีเป้าหมายก่อนนะครับที่ชัดเจนก่อนว่าเราจะต้องการเงินประมาณเท่าไหร่ นะครับบวกกับนะระยะเวลาที่เราทำคือการทำ eBay เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับกว่าเราจะหาเงินได้แบบ ตามค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันใช้เวลาพอสมควรนะเหมือนพี่ท่านนี้แหละนะครับเขาก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือน นะครับกว่าจะมาขายได้ในระดับนี้นะเรียกว่า 6-7 เดือนนี่แหละนะครับเนี่ยถึงอยากให้ทุกคนอดทนรอนะครับคราวนี้ ขายอะไรนะครับช่วยบอกสินค้าหน่อยได้ไหมคือเราบอกกันตรงๆไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมันมีความต้องการที่แตกต่างกันแต่เราอ่ะจะต้องนะครับศึกษาแล้วก็ดู Data ค้นหาสินค้าที่ขายได้ขายดีนะครับใน eBay มันมีสูตรการหาอยู่ผมสอนอยู่หลายคลิปมากลองไปย้อนดูคลิปนะครับ แล้วก็ที่ผมพูดอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ที่หมวดสินค้าที่เราขายด้วยแล้วก็สินค้าที่เราเลือกขายด้วยนะครับถ้าคุณมีเป้าหมายต้องการวันละพันเนี่ย นะครับ ก็แน่นอนคุณต้องขายสินค้าที่มัน ขายง่าย มีการซื้อซ้ำสินค้าที่ขายได้บ่อยๆสินค้าที่ใช้ได้ทุกวันในชีวิตประจำวันสินค้าใช้แล้วสิ้นเปลืองใช้แล้วหมดไปอันนี้เรามีโอกาสที่จะขายได้เหมือนที่ผมพูดเสมอเลยนะครับว่าผมมี account หนึ่งอะที่ผมลงของไปประมาณ 2,000 กว่ารายการนะตอนนี้มันก็ขายวันละ5ออเดอร์10ออเดอร์ ออเดอร์หนึ่งเนี่ยได้กำไรประมาณ200ถึง300 บาทเห็นไหมครับเราก็หาเงิน วันละพันได้ถึง 2,000 บาทได้ใช่ไหมครับวันละ3ออเดอร์สมมติว่าออเดอร์ละ300นะครับกำไรนะครับ ก็อยู่ประมาณ3ออเดอร์ก็900 บาท เกือบพันเลยใช่ไหมครับเนี่ยคืออยู่ที่ตัวสินค้าหมวดสินค้าที่เราจะขายด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณขายของเก่าของสะสมแน่นอนนะครับมันไม่ได้ขายทุกวันหรอกฮะของพวกนี้เพราะของพวกนี้มันต้องรอแฟนพันธุ์แท้ รอคนต้องการมันจริงๆ นะครับเพราะคุณขายพระเครื่องอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะชอบพระเครื่องไง มันต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆอ่ะคราวนี้พระเครื่องเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณขายแล้วได้ราคาแพงอ่ะคุณก็อาจจะเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยวันละพันก็ได้แต่จำนวนการขายอาจจะน้อยกว่าสินค้าในหมวดแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอตอบแบบนี้แล้วกันว่า ไม่ว่าเราจะหาสินค้าอะไรมาขายก็แล้วแต่นะครับเราต้องสำรวจก่อนว่า มันมีความต้องการจริงๆหรือเปล่า นะครับทำได้แน่ แล้วก็ใช้เวลานะครับขอตอบแบบนี้นะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแต่อยากตอบให้ละเอียดครับ